สวัสดีค่ะ หมวยเล็กนะคะ วันนี้หมวยเล็กก็จะมารีวิวกระเป๋าเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้นะคะเป็นแบรนด์นี้เลยค่ะ Prada นะคะ ซึ่งกระเป๋าที่จะมารีวิวนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Wallet on Chain นะคะ ซึ่งได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ หลายๆคนค่ะกำลังสงสัยว่าเอ๊ะ จะเลือกกระเป๋าใบแรกเนี่ยเป็นแบบไหนดีนะคะก็ขอแนะนำนะคะว่า Wallet on Chain ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหากระเป๋าที่ราคาไม่แรงเกินนะคะ แล้วก็ราคาสามารถจับต้องได้นะคะในงบที่เราตั้งไว้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ แล้วก็มีหลายแบรนด์มาก แต่ที่หมวยเล็กเอามารีวิวนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่หมวยเล็กใช้งานมานานเหมือนกันนะคะ ใบนี้นะคะก็เป็น Prada Milano นะคะ Wallet on Chain ใบนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น Limited นั่นเองค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับ Prada Milano Wallet on Chain ใบนี้นะคะ ก็จะมีขนาดประมาณไซส์เจ็ดนะคะ ไซส์เจ็ดแล้วก็เป็นสี Limited นะคะ ราคาก็จะแพงกว่าสีปกติขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ตอนหมวยเล็กได้มาน่าจะอยู่ที่ประมาณ ไม่แน่ใจน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ราคาน่าจะกระโดดไปไกลแล้วแหละ เพราะใบนี้ น่าจะ สี่ห้า ปีแล้วนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ เอ่อ หนังเขาก็จะเป็นแลมนะคะ นี่ สวยมากแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าน้องไม่เป็นรอยเลยนะคะ หมวยเล็กใช้งานสมบุกสมบันมากๆ แต่ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนทรงน้องนะคะ ก็ทรงที่เกิดจากการใช้งานนะคะ ที่สำคัญสำหรับใครที่ ใช้รุ่นนี้นะคะ หรือว่าอยากจะได้น้อง Prada Milano รุ่นนี้นะคะ แนะนำว่าการเปิดปิดเนี่ย ต้องค่อยๆแกะน้องออกเนาะ เพราะน้องจะมีกระดุมแป๊กสองข้างอย่างนี้ เนาะ เดี๋ยวดูภายนอกก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูภายในนะคะ นี่เลย ด้านหน้าเขาก็จะมีหลายลายมากนะคะ คือใบเดียวคือคุ้มแหละ นี่ นะคะ เป็นลายที่เรียกได้ว่าเป็น three in one เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโลโก้ Prada ของเขาเนาะ ด้านข้างก็ประมาณนี้ สำหรับรุ่นนี้นะคะ หลายคนสงสัยว่าสามารถใส่ของได้เยอะไหมนะคะ โอ้โห ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในกันนะคะ สายก็นี่เลยค่ะ สายเขาทนมากนะคะ สายหมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะ แล้วก็สามารถถอดได้ เปิดนะคะ เปิดอย่างนี้เนาะ จะเป็นกระดุมแป๊กสองข้างอยู่ตรงนี้ ค่อยๆเปิด นี่ แต่อะไหล่เขาสวยมาก อะไหล่เงินนะคะ แต่ว่าไม่เป็นรอยง่ายเลยนะคะ สวยมาก สายสามารถถอดได้นะคะ ก็ถอดอย่างนี้นะคะ ถอดให้ดู ชึบ นี่ ถอดออกปุ๊บแล้วนะคะ เราสามารถแบบใช้เป็นคลัชได้เลย เห็นไหมคะ ก็ถือเป็นคลัชได้ สวยมาก ทรี in วัน จริงๆนะ นี่ ใช้เป็นกระเป๋าตังค์ได้นะคะ wallet ได้ คลัชได้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในก็สามารถใส่ธนบัตรได้ ใส่บัตรได้ แล้วก็ใส่มือถือได้นะคะ มือถือนี่ก็คือ Pro Max ใส่ได้สบายๆเลย เดี๋ยวหมวยเล็กจะสาธิตให้ดูเนาะ ใส่หนึ่งเครื่องได้สบายๆเลย คือคุ้มอ่ะ ใบนี้คุ้ม อ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ธนบัตรใส่พวกการ์ดต่างๆได้สบายๆเลย แล้วก็กระดุมเขาโอเค นี่ค่ะ สวยงามมาก แล้วก็ถ้าใส่สาย เดี๋ยวค่อยใส่ให้ดูแล้วกัน นะคะ โอเค แล้วก็ด้านในก็ประมาณนี้ กลิ่นเขาเฉพาะมากคือหอมเป็นเอกลักษณ์ หอมไหม แล้วแต่คนชอบเนาะ ส่วนตัวหมวยเล็กหมวยเล็กชอบกลิ่นของ Prada มาก เขาจะเป็นกลิ่นหนังเฉพาะของเขา กลิ่นแลมอะค่ะ อันนี้หมุนสามร้อยหกสิบเราไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ๊ะมันจะสายจะตรงไหม สายจะแบบพันกันอะไรอย่างนี้ไหม ไม่ต้องกังวลเนาะ เราก็สามารถสะพายได้ เดี๋ยวท้ายคลิปหมวยเล็กบอกนะคะว่าเดี๋ยวจะสะพายให้ดูแล้วกันเนาะ หรือว่าเราจะทำเป็นแบบถือเบาๆก็ได้ นี่นะคะ อย่างนี้ ชึบ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ สวยมาก ใบนี้สวยมาก สีที่โดนใจสุดๆ ของหมวยเล็ก หมวยเล็กชอบสีดำ กับสีนี้แหละสวย <laughs> แต่จริงๆรุ่นนี้มีหลายสีนะคะ ไม่รู้ว่าที่ช็อปตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วเนาะ แล้วก็ในเรื่องของอะไหล่เขาเนี่ยก็จะมีความทนทานมาก แต่ที่ปัญหาข้อเสียของเขาก็คือขอบมุมเขาจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ แต่ว่าหนังของเขาเนี่ยก็คือการใช้งานก็คือเราใช้มาหลายปีแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ทรงเขาก็อาจจะแบบไม่ค่อยเป๊ะ ซึ่งมันเป็นธรรมดาของทุกแบรนด์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าความฟูของหนังนะคะ ความฟูความนุ่มเนี่ยเหมือนเดิม ไม่เป็นรอยเลย น้องทนมากๆ แล้วเหมือนสมมติว่าเล็บเราไปข่วนอะไรเงี้ย เราแค่นวดนวดเขา แค่นวดนวดเขาเขาก็จะหายเลยนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยข้อเสียสำหรับหมวยเล็กขออนุญาตนะคะ รีวิวตามจริงเนาะจากที่ได้สัมผัสแต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยจริงเอ่อไม่ค่อยเป็นรอยนะมันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนเนาะเหมือนของหมวยเล็กหมวยเล็กใช้งานมา สี่ห้า ปีแล้วมันก็แน่นอนมันเป็นรอยแต่ตั้งแต่ซื้อมาสัมผัสได้เลยว่าขอบมุมตรงเนี้ยค่ะ เขาจะเป็นรอยง่ายมันถลอกคือแบบโดนนิดเดียวคือถลอกเลยแต่งงว่าหนังพวกนี้ทำไมไม่เป็นรอยง่ายก็ไม่รู้แต่ว่าตรงนี้คือเป็นรอยแบบง่ายมาก มันเลยทำให้รู้สึกว่าอืมถ้าใครอยากจะได้ wallet on chain ของ Prada นะคะก็ชั่งน้ำหนักให้ดีว่า คุ้มไหมหรือว่าแบบเรารับได้ไหมเราโอเคไหมกับขอบมุมที่มันจะถลอกง่าย นี่สวยมากเดี๋ยวจะสะพายให้ดูแล้วกันนี่เห็นไหมคะ หรือว่าจะแบบสะพายข้าง ก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าจะแบบ เก๋ๆเลยอ่ะสีนี้คือแบบสูตร แล้วก็ใส่มือถือหนึ่งเครื่องได้สบายคือ Pro Max ใส่ได้สบายเลยแล้วก็ธนบัตรก็ใส่ได้เยอะมากๆนะคะแล้วก็การ์ดต่างๆ ถ้าสมมติว่านะคะหลายๆคนสงสัยว่าใส่ธนบัตรได้เยอะไหมใส่ตังค์ได้ประมาณกี่ใบนะคะสำหรับนะคะกระเป๋าใบนี้ ในความคิดหมวยเล็กไม่ใช่ในความคิดหรอกจากที่เคยลองใส่แล้วนะคะ ได้กว่าหนึ่งร้อยใบนะคะนี่คือเรื่องจริงคือน้องจุกมากๆดูสิคะคือใส่ตังได้ใส่ธนบัตรได้กว่าหนึ่งร้อยใบเลยนะคะแล้วก็เขาก็จะมีช่องใส่การ์ดต่างๆ อ่าสี่ช่องนะคะอยู่ตรงนี้ด้านใน แล้วก็จะปั๊ม Prada Milano โลโก้ด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโลโก้ Prada เห็นไหมเอ่ย เนาะอันนี้เป็นโลโก้ Prada แล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ Prada เหมือนกันใบนี้คือชอบมากนะคะ เป็นลูกรักเลยแหละใบนี้ สวยมากแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคากระโดดไปเท่าไหร่แล้วนะคะไม่ได้ตามสำหรับรุ่นนี้แต่ถ้าใครที่กำลังมองหานะคะของแบรนด์ Prada นะคะหรือว่าจะเป็นแบรนด์เอ่อไม่ว่าจะเป็น Chanel Yves Saint นะคะหรือว่าเป็น Gucci Wallet on Chain ก็สวยเหมือนกันเนาะแต่ถ้าใครอยากจะเล่นแลมจริงๆสำหรับตัวหมวยเล็กนะคะหมวยเล็กชอบ Prada มากๆน้องสวยมากนะคะ เลยก็กลิ่นก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะนี่สวยมากๆเลย สวยงามเนาะ แล้วก็ถอดสายได้ใส่สายได้อันนี้คือโอเค แล้วก็ในเรื่องของคราบอ่าหลายๆคนสงสัยว่าน้องเป็นคราบง่ายไหม น้องสกปรกง่ายไหม บอกเลยว่าน้องเป็นคราบยากมากแต่ในเรื่องของการเฟดของสีนะคะยังไม่ยังไม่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 เคยเจอการเฟดของสี แต่ต้องระวังนะคะในเรื่องของคราบก็คือพวกคราบน้ำหอม แอลกอฮอล์อย่าให้โดนแต่ถ้าเป็นคราบน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราบโซดาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหกโดนปุ๊บให้รีบเช็ด ให้รีบเช็ดเลยนะคะส่วนเจลแอลกอฮอล์น้ำหอมเนี่ยให้ระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าโดนปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่รีบทันทีสักพักหนึ่งมันจะซึมเข้าไป พอเป็นซึมพอซึมเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นรอยขึ้นมาทันทีแต่ตัวนี้เอ่อเป็นคราบไม่ง่ายนะคะเป็นคราบยากมากอยู่ที่การดูแลที่สำคัญคืออยู่ที่การดูแลเลยนะคะย้ำหนักๆเลยว่าถ้าสมมติว่าเป็นคราบโดนปุ๊บเอาเอาเป็นรอยเป็นน้ำอะไรก็ตามแต่โดนปุ๊บให้เรารีบเช็ดหาผ้าเช็ดไปก่อนนะทีนี้หาผ้าเช็ดไปก่อนมันก็จะไม่เป็นรอยเลยดูแลง่ายมากนะคะ แล้วก็ เอ่อเหมือนรอยขีดข่วนเนี่ย ไม่ค่อยมี เนี่ยหมวยเล็กใช้มาสี่ปีห้าปียังไม่เป็นรอยเลยนะคะใช้งานนานมาก หนังก็ฟูนุ่ม เอาละค่ะสำหรับ นะคะคลิปนี้หมวยเล็กก็ มารีวิว Prada Milano Wallet on Chain เท่านี้นะคะใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่าอยากจะแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้า Wallet on Chain ของ Prada นะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเพราะว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นหมวยเล็กก็อาจจะไม่สามารถให้ข้อมูลได้อย่างเต็มที่เท่า เอส เอ ของ Prada เองนะคะก็คือรีวิวในฐานะผู้ใช้คนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูรีวิวรุ่นต่างๆของ Prada นะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวหมวยเล็กก็จะไปหามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันเนาะสำหรับช่วงนี้ก็หมดนะคะเวลาของการรีวิวเจ้า Prada Wallet on Chain ใบนี้แล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ